สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ธีรพลครับผม
ครับ
วันนี้มาพบกับเซลโยปฏิพัทธ์ออโต้นะครับวันนี้นะครับเราจะมาปล่อยรถเจ้าทำมาหากินอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับเป็นเจ้า TOYOTA REVO 2.4J นะครับปี 2016 นะครับสีขาวตัวนี้นะครับ พี่ธีรวัฒน์รู้จักร้านเราได้ยังไงครับผม
รู้จักทั้งเพจครับผม
ครับผม
ผมติดต่อไปจากทั้งเพจแล้วก็มีแอดมินแนะนำให้ติดต่อเซลล์
อ๋อแอดมินส่งเบอร์ให้เซลล์และเซลล์ติดต่อไปนะครับผม
ครับ ครับ
อันนี้อาชีพค้าขายไม่มีเครดิตใช่ไหมครับผม
ครับผม
อันนี้ประวัติใสเลยนะครับประวัติใสนะครับเราสามารถจัดให้ได้เลยนะครับสบายๆนะครับผมอนุมัติไวไหมครับตัวนี้
ไวครับ
สภาพรถเต็นท์เราเป็นยังไงบ้างครับโดยรวม
ดีครับผมเลี่ยม
ขออะไรได้อย่างนั้นใช่ไหมครับโอเคครับอันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดอะไรครับผม
ครับผม ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะครับวิ่งตรงมาเลยสำหรับท่านใดที่อยากได้นะครับทักเพจมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีเซลล์ติดต่อกลับไปนะครับผมส่วนคันนี้นะครับขอให้พี่ทำมาค้าขึ้นออกไปเฮงๆรวยๆนะครับผมมีเงินมีแต่ทองเข้ามากับคันนี้นะครับผม
ครับ ครับ
คันนี้คลิปนี้เป็นคันนี้คลิปหน้าเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับผมสวัสดีครับ